สวัสดีครับ วันนี้ผมเอง Star Wars TV วันนี้จะมาสอนการ Fast Bridge นะครับ ก็เป็น นี่ครับ อย่างเงี้ยเขาทำมันได้ยังไง เนี่ย เห็นใน SkyWars บ่อยใช่ไหมล่ะ กับ BedWars น่ะ เขาจะทำกันเยอะมาก ก็วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ อย่างแรกเลยคือผมจะมาสอนแค่วิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับ คือผมทำเป็นแค่วิธีเดียวอะกับวิธีเนี้ย ผมทำไปแล้วผมก็ตก เพราะฉะนั้นวิธีที่ผมแน่ใจที่สุดนะครับคือวิธีนี้ครับ วิธีที่กด shift ครับค้างไว้เลยครับ ตอนแรกครับ กด shift ค้างไว้ก่อนครับ คือถ้า มันต้องมีการแบบสตาร์ทก่อนฮะถ้าคุณไปเริ่มอย่างนี้มันก็อาจจะมีแบบความเสี่ยงตกอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือต้องแบบกด shift ไว้ก่อนแบบ สตาร์ทอย่างนี้ก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็วิธีการทำนะครับ ก็ กด shift เป็นจังหวะนะครับ พร้อมกับคลิกขวาค้างไว้เลยครับผม แบบนี้ครับ อาชิบหาย <laughs> เร็ว เอาใหม่เอาใหม่ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เอาใหม่ โอเค อย่างนี้ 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 โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ โอเคครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการแบบ ต่อบล็อกได้เร็วมากนะครับ คนในสกายวอลแบบเหมือนเนี้ยเขาจะทำกันนะฮะ ส่วนมากนะ ส่วนร้อยดิ ในเบสบอลก็เหมือนกันครับ Fast Bridge เขากลัวกันตกกันนะ แต่ถ้าโปรแล้วก็ไม่ตกหรอก เพราะผมก็ยังฝึกหัดเหมือนกัน นะครับ มันก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ มันก็ได้เองนะครับผม นี่อย่างนี้เลย นี่ เนี่ย ต่อไปไกลแค่ไหนก็ได้ครับ เห็นไหม มีโอกาสตกก็เยอะนะครับ ถ้ามือใหม่มาทำอย่างเงี้ย ถ้าเป็นมือใหม่ครับผมแนะนำฮะ คือเขาจะทำกันช้าๆใช่ไหม คือเวลาช้าๆ แล้วก็ไปแบบนี้ก่อน อย่างนี้ เอามาใหม่ แบบนี้กันก็ได้ แบบนี้กัน แล้วแบบค่อยๆครับ เข้าใจไหม ค่อยๆไป สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ Fast Bridge ก็มีแค่นี้นะ ก็ไม่ได้มีเท่านี้หรอก ก็มีมากกว่านี้ แต่ว่าผมทำได้แค่วิธีนี้วิธีเดียวนะครับผม โอเค ถ้ามีอย่างอื่นมาสอนผมจะมาสอนนะครับผม วิธีนี้ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ <laughs> ก็ได้อยู่ โอ๊ย จะตก เอามา อ๋อ โอ้ ผมเล่นผิดวิธีนี้ซะด้วยดิ ที่เขาทำอย่างเงี้ย ผมก็ยังงงอยู่เขาทำมันได้ไง โคตรเก่งเลย เนี่ยเขาทำมันเนี้ย เนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม บาย ก็อย่าลืมนะครับผม คือไลค์คลิปนี้ถึง 20 ไลค์นะครับผม 20 ไลค์พอ ไม่ขออะไรมากครับ ขอแค่ 20 ไลค์นะครับผม ไปละ บาย